ศรีสุนทร ตำบลต้นแบบ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ศรีสุนทรเมืองประวัติศาสตร์ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดี มุ่งพัฒนาภายใต้หลักธรรมาภิบาล ตำบลศรีสุนทรมาจากการรวม2ตำบลเข้าด้วยกันคือ ตำบลท่าเรือมี3หมู่บ้าน และตำบลลิพรมี3หมู่บ้าน มีราษฎรอาศัยอยู่ประมาณ300กว่าหลังคาเรือน เป็นไทยพุทธประมาณ260หลังคาเรือน อิสลาม50หลังคาเรือน และจีน15หลังคาเรือน ต่อมาประมาณปี 2476 จึงได้รวมเป็นตำบลเดียวกัน ใช้ชื่อว่าตำบลศรีสุนทรตั้งแต่นั้นมา และได้มีการแบ่งแยกหมู่บ้านขึ้นใหม่ เป็นจำนวน 8 หมู่บ้าน จนถึงปัจจุบัน ตำบลศรีสุนทรมีจำนวนหมู่บ้านทั้งสิ้น 8 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านลิพรเขาล้าน หมู่ที่ 2 บ้านลิพรบางกอก หมู่ที่ 3 บ้านท่าเรือ หมู่ที่ 4 บ้านบางโจ หมู่ที่ 5 บ้านลิพรใต้ หมู่ที่ 6 บ้านยา หมู่ที่ 7 บ้านมานิก หมู่ที่ 8 บ้านลิพรหัวหานบ่อแร่ ตำบลลิพรมีเนื้อที่ประมาณ 25,597 ไร่ หรือประมาณ 32.95 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอถลาง อยู่ห่างจากจังหวัดภูเก็ตประมาณ 14 กิโลเมตร และห่างจากอำเภอถลางประมาณ 4 กิโลเมตร ปัจจุบันในพื้นที่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว และแหล่งค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ เช่นศาลหลักเมืองท่าเรือ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติถลาง โบราณสถานบ้านพระยาวิชิตสงคราม ศาลเจ้าท่าเรือ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านลิพรใต้หมู่ที่ 5 ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านม่านนิก วัดศรีสุนทร ขุมน้ำบางมรวน เขื่อนบางเหนียวดำ มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ซึ่งทุกหมู่บ้านในตำบลศรีสุนทรทั้ง 8 หมู่บ้าน มีการปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ และมีการถนอมอาหาร แปรรูปผลไม้ในรูปแบบต่างๆ ตามโครงการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอถลาง และหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อให้คนในชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ และผ่านสถานการณ์โควิด-19 ไปได้อย่างปลอดภัย มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน ประชาชนในตำบลศรีสุนทรมีจิตใจเอื้ออารี ทุกครัวเรือนมีการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และได้มีการแลกเปลี่ยน แบ่งปันระหว่างสมาชิกในหมู่บ้านและในตำบล ทั้งหมดมี 4 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมธนาคารพันธุ์ผัก ปลูกรักในชุมชน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ตั้งอยู่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านลิพรใต้หมู่ที่ 5 และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านม่านนิกหมู่ที่ 7 มีการรณรงค์ให้ทุกครัวเรือน ปลูกพืชสวนครัว 15% กิจกรรมถนนกินได้สองข้างทางตำบลศรีสุนทร กิจกรรมช่วยเหลือคนจนคนด้อยโอกาส และคนประสบปัญหาจากสถานการณ์ต่างๆ มอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ด้อยโอกาส ยากจน และผู้พิการ กิจกรรมจุดพักคอยชุมชนตำบลศรีสุนทร จัดทำอาหารเพื่อมอบให้ผู้ป่วยโควิด -19 การบริโภคอาหารปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างเสริมความปลอดภัย ของอาหารปลอดสารพิษ การไม่กินอาหารสุกๆดิบๆ และภัยสุขภาพด้านอื่น โดยให้มีอาหารและสินค้าเกษตรที่นำมาใช้เป็นอาหารบริโภคสำหรับมนุษย์ เพื่อให้ผู้บริโภคปลอดภัยจากอันตรายที่มาจากอาหาร โดยตำบลศรีสุนทรมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการเพาะเห็ดอินทรีย์ ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมกิจกรรมเกษตรอินทรีย์ ส่งเสริมการทำน้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆ ไว้ใช้ในครัวเรือน และร่วมกิจกรรมโครงการอาหารปลอดภัย ด้านความมั่นคงในชีวิต การมีอาชีพและรายได้ของคนในชุมชน มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย เช่นการลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยและด้านอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการเลี้ยงชีพ ด้านความสามัคคีปรองดอง ในรอบ1ปีมีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชน โดยตำบลศรีสุนทรจัดให้มีการทำกิจกรรมวันพัฒนา หรือกิจกรรมจิตอาสาจำนวนมากกว่า 12 กิจกรรมต่อปี ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีกิจกรรมที่ให้โอกาสสมาชิกในชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาเช่นเวทีประชาคม ด้านการปลอดอบายมุขและปลอดยาเสพติด มีการส่งเสริมการป้องกันลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติดในลักษณะต่างๆ เช่นกิจกรรมแข่งกีฬา กิจกรรม To be number one กิจกรรมตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อย มีผลการดำเนินงาน ด้านการปลอดอบายมุขและยาเสพติดที่เป็นรูปธรรมตำบลศรีสุนทรเคยได้รับการยกย่องด้านการปลอดอบายมุขและยาเสพติด จากหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เช่นการได้รับรางวัลหมู่บ้านป้องกันยาเสพติดดีเด่น รางวัลหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัด ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการใช้ข้อมูลและเครื่องมือเพื่อการพัฒนาชุมชน นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมที่แสดงออกถึงการเข้าใจสภาพปัญหาความต้องการของชุมชน ความร่วมมือของคนในชุมชน และดำเนินการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาชุมชน เพื่อนำไปสู่ความสมดุลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน มิติด้านความมั่งคั่ง ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำ โดยนายธวัชชัยปิ่นชัยสิริ กำนันตำบลศรีสุนทร ได้ร่วมกันขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วง มีการบูรณาการความร่วมมือจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อขจัดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำ ตามสภาพปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเคาะประตูบ้าน โดยทีมพี่เลี้ยงลงพื้นที่พูดคุยสอบถามปัญหาเชิงลึกของแต่ละครัวเรือน พร้อมแนะนำและแก้ไขในปัญหามิติต่างๆ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กิจกรรมมอบถุงอุปโภคบริโภค โดยทีมพี่เลี้ยงลงพื้นที่มอบข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของจำเป็น กิจกรรมสาธารณสุขบุกบ้าน ลงพื้นที่พูดคุยให้คำแนะนำ แก้ไขปัญหามิติด้านสุขภาพเชิงลึกอย่างใกล้ชิด การติดตามสนับสนุนครอบครัวหรือครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง ด้านแหล่งทุน ชุมชนมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ชุมชนที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลทั้งสิ้น 31 กองทุน โดยบริหารตามหลักธรรมาภิบาลคิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรม การให้บริการของกองทุนชุมชนในลักษณะครอบคลุม เกิดประโยชน์ในวงกว้างไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมฌาปนกิจสงเคราะห์ กิจกรรมบริการฝากถอนเงินและบริการสินเชื่อ กิจกรรมการให้สวัสดิการต่างๆ การบริหารจัดการผลประโยชน์เพื่อชุมชน ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มการผลิตกลุ่มการแปรรูป กลุ่มการตลาดสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนได้ กลุ่มการผลิตเป็นการรวมตัวของชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเดียวกัน ดำเนินกิจกรรมกลุ่มศรีสุนทรจังหวัดภูเก็ต วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต กลุ่มแปรรูปเป็นกลุ่มที่มีการเก็บรักษาหรือการแปรรูป เพื่อให้เกิดประโยชน์จากเดิมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแปรรูปเครื่องแกง หรือจะเป็นกลุ่มแปรรูปปลาถ้ำ กลุ่มการตลาดโดยจะมีการนำสินค้าที่ผลิตและแปรรูปได้ไปจำหน่ายทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน หรือเครือข่ายที่มีการเชื่อมโยงการกระจายสินค้า เป็นการเปิดโอกาสในการสร้างการรับรู้และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพ มิติด้านความยั่งยืน ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ มีกิจกรรมส่งเสริมด้านความพอประมาณ มีการพอดีไม่มากหรือว่าน้อยจนเกินไป โดยไม่ต้องเบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นให้เดือดร้อน ด้านการมีภูมิคุ้มกัน มีการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต การมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ตำบลศรีสุนทรมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงาน 1. ศูนย์เรียนรู้การเกษตรอินทรีย์บ้านลิพรบางกอกหมู่ที่ 2 ตำบลศรีสุนทร 2. ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านลิพรใต้หมู่ที่ 5 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง 3. ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านม่านิก หมู่ที่ 7 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง 4. ศูนย์เรียนรู้การผลิตเห็ดอินทรีย์บ้านลิพรหัวหารบ่อแร่ หมู่ที่ 8 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง และ 5. ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา พชหมู่ที่ 1 บ้านลิพรเขาล้าน ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสร้างฝายน้ำ กิจกรรมปลูกป่าชายเลน กิจกรรมปลูกหญ้าแฝก หรือจะเป็นการรณรงค์ให้ลดการใช้สารเคมี หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ การบริหารจัดการขยะมูลฝอยโดยการกำจัดขยะ ตำบลศรีสุนทรได้มีการบริหารจัดการขยะที่ดี เพื่อเป็นหมู่บ้านปลอดขยะ เช่นรณรงค์ให้ประชาชนคัดแยกขยะนำขยะกลับมาใช้ซ้ำ มีรายได้จากการขายขยะ ส่งเสริมให้นำขยะอินทรีย์ เศษผักและอาหารนำไปทำปุ๋ยหมัก คณะกรรมการหมู่บ้านประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุนทร ดูแลเรื่องขยะที่เกินขีดความสามารถของหมู่บ้าน เพื่อนำกลับไปกำจัดต่อ เทศบาลตำบลศรีสุนทรมอบถังขยะประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ โดยทุกครัวเรือนในตำบลศรีสุนทรมีการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกวิธี มีการคัดแยกและใช้ประโยชน์ขยะมูลฝอยชุมชน คิดเป็น 90% ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบล ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง การนำคลังภูมิปัญญา เป็นพลังในการสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชน มีการรวบรวมองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่ มีความชัดเจนเป็นรูปธรรม และนำข้อมูลไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาชุมชนด้านการสร้างเครือข่ายภาคี การพัฒนาได้รับการสนับสนุนงบประมาณและความร่วมมือจากเทศบาลตำบลปากคอก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ต สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอถลาง เกษตรอำเภอถลาง ประมงอำเภอถลาง การศึกษานอกโรงเรียนศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดภูเก็ต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปากคอก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสินเป็นต้น เข้าร่วมเป็นคณะทำงานจัดเก็บข้อมูล จปท.ประชาสัมพันธ์เผยแพร่การพัฒนาตำบลร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการดูแลศูนย์พักคอยตำบลศรีสุนทร และช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 การร่วมรณรงค์สร้างจิตสำนึกในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 การร่วมรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด เนื่องในวันสำคัญและโอกาสต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการนำรถมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรร่วมกับภาคีเครือข่าย ตรวจเยี่ยมและติดตามข้อมูลการกลับมาจากต่างจังหวัดและการกักตัวเอง 14 วัน และแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ตำบลศรีสุนทร และต้นแบบแห่งความสำเร็จผ่านรางวัลบางส่วนเช่น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัด ประจำปี 2565 ชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านลิพรเขาล้าน ได้รับรางวัลในระดับภาคใต้ และผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมการประกวดของจังหวัดและอำเภอ ชมรม To Be Number One ระดับประเทศประจำปี 2565 จากจังหวัดภูเก็ต บ้านลิพรใต้หมู่ที่ 5 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเขต ในเขตตรวจราชการกรมการปกครองเขต 6 ตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2565 จากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย